สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาบินลัดฟ้าไปดู ห้า อันดับที่เที่ยวที่สวยที่สุดในประเทศออสเตรีย เที่ยวออสเตรียดินแดนอันสุดแสนโรแมนติก มีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมากมาย ซึ่งแต่ละที่นั้นประวัติศาสตร์มายาวนาน แต่ก็ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าแก่ไว้ได้เป็นอย่างดี โดดเด่นในเรื่องความงดงามของธรรมชาติ ที่รายล้อมไปด้วยภูเขาและทะเลสาบนั่นเอง ไปดูกันเลย เราไปกันที่กรุงเวียนนา กรุงเวียนนาดินแดนแห่งเสียงเพลงสุดโรแมนติก เป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดของประเทศออสเตรียเลยก็ว่าได้ ทำเลที่ตั้งเลิศมากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม มรดกทางวัฒนธรรม ความวิจิตรของศิลปะและดนตรีคลาสสิกอันไพเราะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของนักแต่งเพลงคลาสสิกชื่อดังหลายท่าน ได้ชื่อว่าหนึ่งในประเทศที่มีผู้คนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดก็ว่าได้ ถ้าเสน่ห์จะล้นเหลือขนาดนี้ ถ้าเป็นคนที่นี่คงจีบไปแล้วเนี่ย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเล่นมุกอะไรวะ ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญของยุโรป และเป็นที่ฮันนีมูนในฝันของคู่รักหลายคนจากทั่วโลก มาต่อกันที่เมืองที่สองกันเลย ฮันสตัท เมืองนี้ภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมาก ฮันสตัทเมืองเล็กๆ ริมทะเลสาบที่ทุกคนจะต้องตกหลุมรัก ตั้งแต่ก้าวเข้ามา สิ่งแรกที่จะสัมผัสได้ก็คืออากาศอันแสนบริสุทธิ์ เงียบสงบและตัวเมืองที่น่ารัก มีผู้คนอาศัยอยู่ไม่ถึงพันคน ภูเขาสูงชันล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบสีฟ้า แถมบรรดาหงส์ที่พากันมาว่ายน้ำบ้านเรือนน่ารักลดหลั่นเป็นชั้นๆ ลงตามมาแนวเขารอบเมืองเต็มไปด้วยร้านอาหารขนาดเล็ก และดอกไม้สีสันสดใส ไม่แปลกใจเลยที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองริมทะเลสาบที่เก่าแก่และสวยงามที่สุดในโลก แถมยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์กรยูเนสโกอีกด้วย ประเภทชุมชนที่มีการผสมผสานกันอย่างกลมกลืนระหว่างภูมิประเทศที่สวยงามกับวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของโลกอีกด้วย จึงเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เหมาะแก่การพักผ่อนตากอากาศ เดินเล่นตามธรรมชาติและทัศนียภาพสวยๆของตัวเมือง กลางวันก็งามบรรยากาศกลางคืนก็เลิศ มีแสงไฟสวยๆอบอุ่นเป็นอย่างมาก สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี และฤดูกาลก็มีความสวยงามต่างกันไป ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็จะได้เฉดตั้งแต่เขียวเหลืองส้มแดงไปทั่ว และภูเขาและหมู่บ้าน ถ้าฤดูหนาวจะมีหิมะโพลนปกคลุมไปทั่วภูเขาเลย สุดโรแมนติกไปกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่เที่ยวที่สามกันเลย อินบรุก เมื่อได้มาเยือนที่อินบรุกถึงกับต้องพูดเลยว่านี่มันสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ ล้อมรอบด้วยเทือกเขาเอลป์มีแม่น้ำอินไหลผ่านโดยคำว่าบรุกเป็นรากศัพท์มาจากภาษาเยอรมัน ซึ่งแปลว่าสะพานแห่งแม่น้ำอินนั่นเอง เดิมเป็นเมืองตากอากาศของเหล่าจักรพรรดิที่มาปกครองเมืองเพราะอากาศดี ทิวทัศน์สวยงามมาก จนได้รับการขนานนาม ตัวเมืองมีประวัติศาสตร์ยาวนานบ้านเมืองสีสันน่ารัก เรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ ใครมาเห็นก็ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ตลอดทางเต็มไปด้วยร้านอาหารและร้านค้ามากมาย ได้นั่งเล่นจิบกาแฟรสเลิศที่คาเฟ่ริมทางท่ามบรรยากาศอากาศดีๆ ในอ้อมกอดของภูเขา อย่างมีความสุข โดยที่ด้านบนของภูเขาจะปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวโพลนตลอดทั้งปี เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักสกีเลยก็ว่าได้ มีสกีรีสอร์ทแจ่มๆเพียบ ยังมีชื่อเสียงในด้านศูนย์กลางของกีฬาหน้าหนาว ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฤดูหนาวอย่างโอลิมปิก ซึ่งเป็นเมืองแรกของโลกที่ได้ จัดกีฬาโอลิมปิกถึงสามครั้งเลยทีเดียวก็ว่าได้
มาต่อกันที่แหล่งท่องเที่ยวที่สี่กันเลย หมู่บ้านอันบัส หมู่บ้านสวยๆไม่ได้มีอยู่ในโปสการ์ดนะจ๊ะ แต่อยู่ที่หมู่บ้านอันบัส ณ รัฐทิโรล ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่สวยที่สุดในออสเตรีย และเป็นหมู่บ้านแห่งดอกไม้สวยๆที่สุดในยุโรปอีกด้วย ตั้งอยู่บนที่ราบสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพัน เมตร เมื่อมาถึงจะต้องตื่นตาตื่นใจกับความงดงามของธรรมชาติและบ้านเรือนน่ารัก ท่ามกลางหุบเขา ทุ่งหญ้าเขียวขจีไกลสุดลูกหูลูกตา และดอกไม้สีสันสดใสอีกมากมาย อากาศดีสุดๆไปกันเลยทีเดียวแหละ ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ขนาดนี้รู้สึกสดชื่นฝุดๆเลย เหมาะแก่การท่องเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดมีกิจกรรมให้ทำมากมาย ปั่นจักรยานเดินเขาเดินป่า นั่งจิบไวน์ชิลๆ หรือจะมานั่งฮันนีมูนฟินๆก็ดีไม่น้อยเลยแหละ หรือถ้าในช่วงฤดูหนาวในหมู่บ้านยังมี Winter Village ไว้สำหรับเล่นสกีและกิจกรรมฤดูหนาวอีกด้วย
เราก็มาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้ว อันดับที่ห้า ซาลซ์บวร์ก เมืองมรดกโลกที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของออสเตรีย ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเทือกเขาเอลป์ ล้อมรอบด้วยขุนเขาและแม่น้ำซาลซักอันงดงาม คลุกเคล้าไปด้วยเสน่ห์ของเสียงเพลงโรแมนติก อาคารบ้านเรือนก็สวยงาม ตกแต่งด้วยศิลปะแบบบาโรก จนได้ชื่อว่าเป็นนครหลวงแห่งศิลปะบาโรกเลยก็ว่าได้
และยังเป็นบ้านเกิดของกวีดังระดับโลก และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอีกด้วย จากสนามบินมิราเบลก็จะมองเห็นป้อมปราการโฮเฮนซาลบูร์กอันมหึมาและน่าเกรงขามมากที่สุดของยุโรป สร้างขึ้นเพื่อป้องกันข้าศึกและเป็นที่พักของอาร์คบิชอปผู้ปกครองนครปัจจุบันได้รับการยกย่องว่าเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ที่ยังมีความสมบูรณ์ไว้ได้มากที่สุด ภายในประดับตกแต่งไว้อย่างหรูหราอลังการ และยังมีการจัดแสดงของโบราณมากมาย โอเคครับ ก็จบทั้งหมด ห้า อันดับที่นำเสนอแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม